ผมอยู่กับมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์สองพันสิบสี่
Universe Thailand
ค่ะ
และรองและก็มิสต่างๆนะครับ สวัสดีครับ
ใช่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะขอต้อนรับกองทัพสื่อมวลชนด้วยนะฮะที่มาอยู่ในห้องส่งเพราะเดี๋ยวเสร็จรายการจะแถลงข่าว
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับ อย่างเป็นทางการ
อืม
อ่ะแสดงความยินดีก่อนกันละกันสำหรับทุกท่านนะครับ Miss Universe Thailand สองพันสิบสี่
ขอบคุณค่ะ
ก็คือน้องฝ้าย
ค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
รองอันดับหนึ่งก็คือแอลลี่อ่ะแสดงความยินดีด้วยสูงเท่าไหร่จ๊ะ
ค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบเก้าค่ะ
ที่คุยกันวันก่อนใช่ไหม
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบเก้าเองค่ะ
น้องไว้ต้องต่อสองคนอ่ะ
ใช่
นะฮะรองอันดับสองน้องน้ำเพชรนะครับอ่าแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนท่านนี้คือขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชน
ค่ะ
น้อง
โบค่ะ
น้องโบขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชน
ค่ะ
สวยละลานตาจริงๆวันนี้
อ่า
อันนั้นคือ Miss My by เมืองไทยประกันชีวิตน้อง
พลอยค่ะ
น้องพลอยนะครับอ้าวยินดีด้วย และ Miss Popular
พอพูล่า
by เอ ไอ เอส
ค่ะ
ฮะน้องอะไรนะคะ
สายไหมค่ะ
สายไหม
ไหน
อ่ะจำก็ได้ครบถ้วนใช่ไหม
ค่ะ
โอ้
ทำได้
น้องพลอย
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 สายไหม
สายไหม
น้องโบ
โบ
โบ
โบค่ะ
ฝ้ายแอลลี่น้ำเพชร
ฝ้ายแอลลี่
ใช
ค่ะ
่
เสร็จหมดเวลาแล้ว
พี่ยศยังต่อสิ ถามหน่อยสิอุ้ยกระแสเยอะเลยพี่ยุทธถาม
ไม่ค่อยกล้าถามเลยใช่ไหม
พี่ยุทธแหละหน้าที่ของพี่เลย
คือ อ่ะ วันนี้ถามตรงๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
คงทราบกันนะ ถามให้ทำใจนิดนึงก่อนเพราะเราหนักหน่อย
ค่ะโอเคโอเคค่ะ
นะครับ แต่พี่เป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถามแอลลี่ก่อนก็แล้วกันรองอันดับหนึ่งแต่เป็นเต็งหนึ่งมาตลอดเลยนะ
ค่ะ
แอลลี่ตอนที่อยู่สองคนแล้วก็ประกาศ แล้วร้องไห้
ค่ะ
ตอนนั้นคิดอะไร
ก็จริงๆ หนูรอ moment นั้นประมาณเก้าเดือนค่ะ <laughs> ไม่ขอโทษค่ะคือเป็นแบบ
คือจริงๆแอลลี่อยู่ที่อื่น
ค่ะแบบทุก emotion ที่หนูมีแบบออกมา <laughs> ขอโทษอืมหนูไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าเสียใจค่ะ หนูร้องไห้เพราะว่าหนูดีใจ คือมีคนเชื่อหนูตลอดเพราะว่าหนูเป็นตัวเต็งเป็นตัวเก่งค่ะ ก็หนูแบบดีใจ หนูไม่เคยคิดว่ามีคนจะแบบเชื่อหนูขนาดนี้ คือหนูมาจากเมืองนอกคิดว่าคนไทยก็แบบจะไม่ชอบเพราะหนูพูดภาษาไทยไม่ชัด
ครับ
แต่แบบหนูดีใจแบบต้องขอบคุณทุกคนที่เชื่อหนูที่เป็นกำลังใจให้หนูค่ะ ต้องขอบคุณแฟนนางงามค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอโทษที่ร้องไห้ตอนนี้ค่ะ
ไม่เป็นไรพูดออกมาแสดงความรู้สึกออกมา
ค่ะ คือแบบ
เพราะที่สุดการตัดสินก็ออกมาแล้ว
ใช่ค่ะ
วันนี้เราพูดความรู้สึกกันตรงไปตรงมา
ใช่ค่ะ
เพราะแอลลี่รู้สึกว่าแอลลี่เตรียมตัวมาเก้าเดือน
ใช่ค่ะ
เพื่อวันนี้
ค่ะ
อย่างน้อยก็จะมีความรู้สึกว่าคือจะมีเสียงเชียร์แอลลี่เนี่ยดังมาก
ใช่ค่ะ <chuckles>
แอลลี่แอลลี่แอลลี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นพอประกาศออกมาปุ๊บไม่ใช่แอลลี่นาทีนั้นก็ความรู้สึกอย่างที่ว่า
ก็ตอนนั้นแบบก็ช็อกคือ คือหนู
อืม
แบบทุก emotion ที่หนูมีออกมาตอนนั้น
อืม
คือแบบ อันนี้เป็นความฝันของหนูตั้งแต่เด็ก
ครับ
คือหนูอยากเป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวด Miss Universe ค่ะ ก็คือหนูไม่ได้ไม่ได้เสียใจคือว่าหนูทำเต็มที่แล้วค่ะ
อืม
แต่แบบอันนี้เป็นความฝัน คือหนูรู้ว่าแบบในโลกนี้ทุกคนมีความฝัน
ครับ
แล้วก็มีความฝันที่เป็นจริง แล้วก็ความฝันที่ไม่เป็นจริงค่ะ
อืม อืม
หนูต้องยอมรับว่าแบบอันนี้เป็นสิ่งที่ผ่านแล้ว คือมันมันจบวันที่สิบเจ็ดค่ะ
อืม
ค่ะ หนูเคารพ
เป็นความฝันตั้งแต่เด็ก
ใช่ค่ะ
เตรียมตัวมาเก้าปีอ่าเก้าเดือนฟิตซ้อมร่างกาย
เก้าเดือนค่ะ เก้าเดือนที่ใช่ค่ะ
เตรียมตัวทำทุกอย่าง
ใช่ฝึกภาษาไทยค่ะ ทุกอย่างค่ะ
แต่ว่าพี่อยากจะเป็นตัวแทนของคนดูและคนไทยแอลลี่ทำดีที่สุดจริง
ค่ะ
ขอบคุณ
ๆนะครับแอลลี่ทำดีที่สุดจริงๆ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเมื่อผลการตัดสินออกมาอย่างนั้นแอลลี่ก็ยอมรับ
ยอมรับค่ะ
นะครับแต่ก็จะได้เห็นสิ่งที่อาจจะไม่ค่อยปรากฏบ่อยๆนักก็คือแฟนๆมาส่งเสียงเชียร์เป็นกำลังใจอย่างต่อเนื่องจนถึงวันนี้นะครับอ่ะถัดมาฝ้าย
ค่ะ
ฝ้ายความจริงเนี่ยนะฮะคือช่องสามก็โดนลูกหลงไปเล็กน้อย
ค่ะ
ว่าเอ๊ะเด็กเส้นอะไรยังไงไหมผมเท่าที่รู้จักเนี่ยนะฮะไม่น่าจะเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน
อืม ใช
พอดีน้องจะมีผลงานละครกับทางช่องสามด้วยก็เลยโดนจับตาเป็นพิเศษนะใช่
่
อืม
ไหมคะ
อ่ะจะไม่ถามอะไรล่ะแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดหลังจากที่เราได้ตำแหน่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ฝ้ายก็ต้องเข้มแข็งนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กับสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ฝ้ายก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นที่เราไปทำอะไรเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
นะครับและวันนี้ฝ้ายต้องพูด
ค่ะ
ในสิ่งที่อยากจะพูดผมจะไม่ถามก่อนว่ามีเรื่องอะไรบ้างแต่ฝ้ายอยากจะพูดอะไรเชิญครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆแล้วก็ตอนถ้าจะพูดถึงทั้งหมดคือในตอนที่ได้รับรางวัลคือฝ้ายก็รู้สึกดีใจมากๆอะค่ะ แล้วก็ไม่คาดคิดว่าตัวเองจะได้เหมือนกันค่ะ คิดมาตลอดเหมือนกันว่าว่าควรที่จะเป็นแอลลี่อะค่ะ แต่ว่าในเมื่อผลการตัดสินนะมันออกมาแล้วค่ะ คือกรรมการได้ตัดสินออกมาแล้วว่าจะต้องเป็นเราอะค่ะ เราก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็สำหรับเรื่องที่ได้เกิดขึ้นในที่เป็นกระแสอยู่ในช่วงนี้อะค่ะ ฝ้ายก็ต้องเนี่ยนะคะกราบขอโทษแฟนๆเอ่อนางงามแล้วก็คนไทยทั้งประเทศทุกๆคนนะคะเอ่อฝ้ายจะนำคำติชมต่างๆนะคะมาแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงให้ดีที่สุดอะค่ะ แล้วก็จะทำหน้าที่ตำแหน่ง Miss Thailand เอ้ย Miss Universe Thailand ให้ดีที่สุดอะค่ะ
ครับนอนหลับไหมหลังจากมีเสียงวิจารณ์อย่างรุนแรง
<laughs> ก็ อาจจะมีเครียดนิดหน่อยค่ะ แต่ว่า ก็ดีที่ว่าฝ้ายได้กำลังใจที่ดีอะค่ะ จากคนรอบข้าง เพราะว่าเขาก็จะรู้ว่าเราเป็นคนยังไงอะค่ะ
อืม
อืม แล้วก็พยายามไม่สนใจสายตา ไม่ใช่ไม่สนใจค่ะ คืออย่าไม่นำ ไม่นำมาเก็บไปคิดดีกว่าค่ะ
อืม อ่า ทำไมถึงเขียนข้อความใน Twitter ใช้ถ้อยคำอย่างนั้น
ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นคือมันเป็นถ้อยคำที่ฝ้ายใช้กับกลุ่มเพื่อนค่ะ ที่สนิทกันมากอะค่ะ ในช่วงเวลานั้นแล้วด้วยความที่เป็นวัยรุ่นแล้วก็คึกคะนองอะค่ะ แล้วก็ทำอะไรไปโดยที่ไม่ ไม่ ไม่ได้ไตร่ตรองมากอะค่ะ จึงทำให้เกิดเป็นถ้อยคำนั้นๆออกมาค่ะ
อืม
และ พอฝ้ายได้เข้ามาเก็บตัวอยู่ในกองประกวดนี้นะคะ ฝ้ายก็ได้รับการ อ่า อบรม ได้รับการดูแลจากพี่เลี้ยงค่ะ เป็นอย่างดี ทำให้ฝ้ายได้รู้ว่า เอ่อ ฝ้ายเนี่ยไม่ควรที่จะ ใช้ถ้อยคำแบบนั้น และฝ้ายก็ไม่ได้ใช้ถ้อยคำแบบนั้นอีกค่ะ เอ่อ แต่ยังไงฝ้ายก็ต้องขอโทษแฟนๆนางงาม แล้วก็ เอ่อ คนไทยทั้งประเทศทุกคนจริงๆค่ะ แล้วก็ฝ้ายขอสัญญาว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ
เรื่องของฝ้ายเนี่ยไม่ว่าจะยังไงเนี่ยมันจะเป็นบทเรียนกับทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
เวลาเราทุกวันนี้อาจจะยังไม่มีตัวตน
ค่ะ
แต่วันไหนที่เรามีตัวตนขึ้นมา สิ่งนั้นมันอาจจะย้อนกลับมาเป็นผลกับเรา
ใช่
นะครับ อ่ะพี่ก็ต้องถามคือปกติผู้ชายไม่ควรจะถามอะนะแต่เนื่องจากเป็นการประกวดนางงาม
ค่ะ
ค่ะ
ถามได้ใช่ไหมโอ
ถามได้เลยค่ะพี่
เรื่องรูปร่างเรื่องเรายังไม่ firm พออ่ะพี่ชายถามกันแล้วกัน
ค่ะ
เป็นยังไงน้องฝ้าย
ค่ะ ตอนนี้คืออ่ะฝ้ายยอมรับค่ะว่าฝ้ายอาจจะยังดูท้วมไปหน่อย ไปนิดนึงค่ะ แต่ว่าพอฝ้ายได้มาอยู่ตรงจุดนี้แล้วฝ้ายก็ต้องทำการพัฒนาปรับปรุงตัวเองค่ะ ไปเพิ่มกล้ามเนื้อแล้วก็ลดความอ้วนตั้งใจให้มากขึ้นให้มากที่สุด เพื่อให้ตัวเองเนี่ยพร้อมกับการไปประกวดในเวทีโลกอะค่ะ
อืมนะต้องไปฟิตหุ่นให้ดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อกรรมการเลือกเราอย่างนั้น คือ ถามไปนี่ก็รู้สึกเจ็บปวดแทนเนี่ยนะน้องไบรท์นะ
ค่ะค่ะเข้าใจแต่ว่าเกณฑ์
นะฮะ
ใช
การตัดสินมันก็อาจจะมีหลายส่วนเรื่องการตอบคำถามเรื่องการอยู่กับเพื่อนๆเก็บตัวมันก็จะมีเกณฑ์มีคะแนนของเขาอยู่อะนะคะ
่ ค่ะ นั่นน่ะสิ อืม ค่ะ
อ่ะ
อืม
อลี่
ค่ะ
อยากจะพูดอะไรกับฝ้ายไหม
ก็หนูดีใจค่ะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ก็อะไรโกรธไม่ได้อิจฉาไม่ได้อะไรค่ะเพราะหนูรู้ว่าพี่ฝ้ายเป็นคนดีค่ะน่ารักค่ะ
อืม อื
ค่ะ
ฝ้ายจะพูดอะไรกับแอลลี่ไหม
ก็ จริงๆแล้วอะฝ้ายอะก็เชียร์แอลลี่มาโดยตลอดมาตลอดจริงๆค่ะเพราะว่าแอลลี่ก็น่ารักอยู่ในกองก็แบบน่ารักดีพูดภาษาไทยไม่ชัดแต่ก็แบบ <laughs> มันก็เป็นเสน่ห์ของเขาอะค่ะซึ่งทุกคนก็รักแอลลี่ทั้งหมดค่ะทุกคนจริงๆในกองค่ะ ก็แต่ว่าผล กรรมการตัดสินออกมาแบบนี้แล้วคือ เราก็ไม่สามารถที่จะไปแก้ไขหรือว่าปรับปรุงอะไรได้ค่ะ
ครับ
ค่ะตอนนี้ก็คือให้กำลังใจกันและกันดีกว่าค่ะ
พี่เป็นกำลังใจให้นะครับแต่ขออนุญาตถามอย่างที่หลายท่านคงอยากให้ถาม
ค่ะ
หลังจากได้รางวัลมาจนถึงเช้าวันนี้ คิดจะถอนตัวบ้างไหม
อืมไม่อะค่ะยังคง คงไม่ค่ะเพราะว่ามัน ตอนนี้คืออย่างที่บอกอะค่ะเพราะว่ากรรมการได้เลือกเราแล้วค่ะ
อืม
กรรมแล้วฝ้ายก็เชื่อว่ากรรมการเป็นบุคคลที่ทางกองประกวดได้คัดสรรมาอย่างดีอะค่ะ
อืม
ค่ะการที่เขาเลือกฝ้ายอาจจะมีจุดประสงค์หรือว่าเหตุผลบางอย่างที่
อืม
มันมันมันไปสอดคล้องกับที่เขาต้องการนะคะ
ครับ
ค่ะฝ้ายก็เลยคิดว่าฝ้ายจะ ทำตำแหน่งตรงนี้ให้ดีที่สุดอะค่ะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็จะ รับฟังคำติชมต่างๆค่ะนำมาปรับปรุงแก้ไขให้ได้มากที่สุดอะค่ะ
ครับอย่างที่บอกนะครับทั้งหมดเป็นการตัดสินใจของกรรมการอย่างแท้จริง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
อืม
รองอันดับสองน้ำเพชรน้องไบรท์ช่วยพี่หน่อย
ค่ะ
พี่กดดันมากเลยในการทำรายการครอบครัวบันเทิงวันนี้อ่ะน้องไบรท์มาตรงนี้
ก็กรณีของน้องเพชรจริงๆก็คือให้กำลังใจสาวๆทุกท่านอย่างที่พี่ยุทธบอกอะนะคะ
เชิญเลยค่ะ ค่ะ
กรณีของน้องก็อาจจะมีเรื่องของ
อืม
อายุแล้วก็อาจจะมีเรื่องของเอ่อ
ใช่
งานในอดีต
งานในอดีตของน้องก็อยากจะถามแบบเดียวกับพี่ยุทธแล้วกันค่ะว่าน้องอยากจะพูดอะไร
งาน
คืออย่างเช่นเรื่องของอายุคนก็อาจจะตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมน้องเหมือนอายุยี่สิบเอ็ด
ค่ะ โกงอายุหรือเปล่าอืม
ตลอดเลยทุกๆการประกวดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องอายุนะคะก็น้ำเพชรก็อยากจะอธิบายว่าคือถ้าไปดูในใน port ดีๆอะค่ะ
ค่ะ
คือตอนนั้นที่หนูประกวด Gossip Girl คือหนูอายุ ยี่สิบ ปีกับอีก สอง เดือน ใช่ไหมคะ แล้วก็แต่ว่าใน ประวัติที่ลงในเว็บไซต์เนี่ยมันไม่ตรงกับในเพจ ซึ่งมันเป็นการประกวดเดียวกัน อันเนี้ยหนูคิดว่าผู้ชมทางบ้านเนี่ยตัดสินใจเองได้ว่าจะเชื่อเรื่องอะไร
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยเรื่องบัตรประชาชนแล้วก็สูติบัตรเนี่ยหนูได้นำเอาหลักฐานการเกิดแล้วก็การแจ้งเกิดบัตรประชาชนทุกอย่างทะเบียนบ้านเอาหลักฐานที่คิดว่ามันเป็น เขาเรียกว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยไปส่งทางกองประกวดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ให้ผู้ใหญ่รับทราบแล้ว แล้วก็สรุปมาว่าผลตามนั้นค่ะ แต่หนูไม่ได้โกงอายุค่ะ
ค่ะ อ่าก็คืออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ค่ะ
ใช
จริงๆ แล้วก็จะมี่เรื่องของชื่อที่น้องบอกว่าไป
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนชื่อ
ชี้แจงคุณแดงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะว่า
ใช่ค่ะ
น้องอาจจะเปลี่ยนชื่อหลายครั้งก็มีเหตุผลเรื่องของส่วนตัวคุณแม่
ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าคือก่อนหน้านั้นเนี่ยหนูอ่ะได้ไปออกรถเองแล้วด้วยความที่แบบใจร้อนพระก็ทักแล้วว่าให้เปลี่ยนชื่อหนูก็ไม่เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนจนทำให้หนูเกิดอุบัติเหตุแรงมากแล้วก็วันนั้นที่แอดมิทที่โรงพยาบาลนวมินทร์เก้า
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ แล้วคุณแม่ก็บอกว่าเปลี่ยนชื่อ พอเปลี่ยนมาปุ๊บ หนูก็ไปเลือกชื่อที่หมอดูท่านท่านหนึ่งเขาให้ เพราะว่าเป็นชื่อที่หนูชอบ แต่มันไม่ใช่ชื่อ แต่มันเขาเรียกว่าชอบกับใช่มันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนอีกรอบนึง ทั้งหมดก็เลยเปลี่ยนชื่อประมาณสามครั้งค่ะ
อื
อืม
ใช่ค่ะ
ม
เพราะฉะนั้น
ก็เพื่อความสบายใจของคุณแม่ด้วย
ค่ะ
อ่าก็ยืนยันข้อมูล
ใช่ค่ะ
ยืนยันข้อมูลอ่ะพี่ก็ต้องตั้งกั้นใจถามเหมือนกัน คือก็จะมีคนมองว่าภาพที่น้ำเพชรเคยไปปรากฏที่เอามาโพสต์กันเนี่ยนะ
ค่ะ
อาจจะเป็นภาพในอดีตก็ไม่รู้ประกวดอะไรยังไง อาจจะเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมกับการประกวดตัวแทนประเทศไทย Miss Universe Thailand น้ำเพชรคิดยังไง
ค่ะ คือถามว่าหนูคิดยังไง ก่อนอื่นหนูต้องขอโทษแฟนนางงามทุกคนนะคะ ที่ทำให้ทุกคนผิดหวังในตัวคำว่านางงามคนหนึ่ง ในในคำว่ารอง Miss Universe Thailand แต่หนูอยากจะพูดจากใจว่าคนเราเนี่ยมันไม่ได้เกิดมา perfect ทุกคน คนเรามีความฝัน แต่อย่างที่อาลี่บอกอะค่ะ ว่ามันเป็นฝันที่เป็นจริงหรือฝันที่ไม่เป็นจริง ทุกคนต้องฝ่าฟันขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการประกวดอะไร หนูถือว่ามันเป็นผลงาน แล้วมันก็เป็นเป็นผลงานที่เราเราเราคิดว่าเราภาคภูมิใจในตอนนั้น เพราะว่ามันเป็นการประกวดของการออกกำลังกาย และต้องทำเป็น buddy ทำเป็นคู่ ซึ่งท่าที่มันออกมาอาจจะดูแรง แต่ว่าถ้าไปดูจริงๆแล้วในบรรยากาศตอนประกวดนั้นตั้งแต่รุ่น สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง และ สองพันสิบสาม ที่ได้มีร่วมกันมา มันเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานมาก แล้วก็จะมีอีกภาพหนึ่งที่มีสติกเกอร์แปะตรงนั้น
ใช่
คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาให้มาแล้วเราก็มาแปะกันเอง พอแปะกันเองเสร็จปุ๊บพี่ทีมงานก็ขอถ่ายรูปว่าเพราะหนูได้โหวตเยอะที่สุดในวันนั้นเนี่ยค่ะ ถ้าแฟนๆนางงามคนไหนที่แบบ
แปะตรงนั้นคือแปะตรงหน้าท้องนะฮะ
หน้าท้อง
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเหมือนเขาต้องให้โชว์รูปร่างนิดนึง
อ่า อืม
เพราะว่าเป็นการประกวด Fit and Firm Buddy Search
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็หนูอยากจะขอโทษแฟนนางงามที่ทำให้ผิดหวัง แล้วก็ที่แฟนๆนางงามทุกคนข้องใจอยากให้หนูพูดใน Facebook ตอนนี้หนูก็ได้ทำการโพสต์เรื่องของภาพบิกินี่ที่แฟนๆนางงามคิดว่าเป็นหนู แต่จริงๆเธอไม่ใช่หนูนะคะ ก็ยังไงหนูก็ฝากฝากด้วย แล้วก็อยากให้เปิดใจยอมรับ แล้วก็อยากให้เปิดหนูหนูอยากให้ทุกคนเปิดใจจริงๆค่ะ ไม่หวังให้ทุกคนมาชื่นชอบหนู ไม่หวังให้ทุกคนมาติดตามหนู แต่หนูขอให้ทุกคนเปิดใจที่จะทำความรู้จักแล้วก็พูดคุยกับหนูได้ค่ะ
ครับอ่ะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะครับอ่ะเป็นยังไงบ้างมิสไมล์ไหนยิ้ม ยิ้มสวยจริงๆนะฮะ
นี่เขายิ้มยิ้มพิมพ์ใจ
อุ้ย ยิ้มพิมพ์ใจจริงๆ
ค่ะ
เป็นยังไงคนที่ไหนคะ
ราชบุรีค่ะ
ราชบุรีแสดงความยินดีกับคนราชบุรี แปลว่ายิ้มน่ารักสวยงาม
ขอบคุณค่ะ
นะครับ จากนี้เป็นต้นไปตั้งใจจะทำอะไรคะ
จากนี้อ่าหนูเพิ่งคือเพิ่งเรียนจบอะค่ะ
อืม
จากมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ
อื พลอยจบศิลปากร
ใช่ค่ะคณะวิศวกรรมศาสตร์
คณะอะไรจ๊ะ โอ
โอ้ยวิศวะหญิง
้นี่สาววิศวะนะเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวงการบันเทิงก็รออยู่
ค่ะ
ทำควบคู่กันได้
ค่ะได้ค่ะ
นะครับยินดีด้วยน้องพลอย
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะทางโน้น
Miss Popular by เอ ไอ เอสสามจี
อันนี้คือโหวตเลยนะฮะโหวตกันจะๆเลย เป็นยังไงบ้างเตรียมตัวทำอะไรคะ
หมายถึง
เตรียมตัวทำอาชีพอะไรยังไง
อ๋อคือตอนนี้ก็เรียนจบแล้วใช่ไหมคะ ก
อืม็
ถ้าเกิดได้มีโอกาสได้ทำงานในบันเทิงก็จะ
น้องสายไหม
ดีค่ะ
อ๋
อืม
มันเรียนจบที่ไหนคะ
อ
จบ ปริญญาโทที่เซนต์แอนดรูส์ค่ะ
โอ้ปริญญาโท
อ๋อปริญญาโทนี่สาวปริญญาโท
น้องสายไหมอ่ะผู้จัดละคร
เตรียมละ
รายการต่างๆของช่องสามทั้งสี่ช่อง
ค่ะ
โปรดพิจารณาน้องสายไหม
น่ารักจิ้มลิ้ม
หน้าเธอเท่นะ
ค่ะ
ต้องใช้คำว่าอย่างนั้นนะ
<laughs> ค่ะ
อ่ะเตรียมตัวเข้าวงการนะครับอ่ะทางนี้
น้องโบขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนเป็นยังไงคะ
อืม แปลว่าถ่ายภาพออกมาแล้วคมสวยมาก
อืม
คือหน้าน้องโบเนี่ยมันมันจะตาก็ตาจมูกจมูกปากปากก็ปากคือมันคมทุก
เออชัดชัดทุกอย่าง
ชัดทุก อะไรยังไง
ใช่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 คม
ชัดทุกส่วนของใบหน้า
ค่ะ
สวยสวย
ยินดีด้วย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมเขาชัดทุกอย่างจริงนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออตั้งใจจะทำอะไรครับ
ก็ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ค่ะกำลังเรียนที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะแล้วก็
อืม
ต่อไปนี้ก็อยากที่จะ ทำงานในวงการบันเทิงค่ะอยากมีโอกาสที่จะได้เล่นละครค่ะ
อืม อยากเล่นละครใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชอบบทแบบไหนจ๊ะเอาเผื่อผู้จัดดูอยู่
อืม
ทุกบทก็ได้ค่ะที่แบบ
ไม่จำเป็นต้องเป็นนางเอกเนาะใช่ไหม
มอบโอกาสให้ใช่ค่ะ
แต่
อ่
อ่ะ
อย่างนี้นางเอก
าพิสูจน์ความ
มัน
ก่อนเลย
มันเดี๋ยวนี้ไต่เต้าดาราช่อง
สามารถ
ค่ะ
สามเรามากมายที่เรื่องแรกก็ไม่ใช่เป็นพระเอกนางเอก
ใช
ค่ะ
่
ผมอยากนะฮะเพราะฉะนั้นอ่ะผู้จัด
ค่ะ
เจ้าของรายการต่างๆเชิญชมอยากอ่านข่าวไหม
สนใจ
จริงหรือเปล่า
รับรู้แน่นอนจริงค่ะ
จริงหรือเปล่าน้องไบร์ท
เพราะว่าตอนนี้เรียนการประชาสัมพันธ์อยู่
ให้มา
โอ้โ
ค่ะ
อ๋
อ๋
ใช่ค่ะ
หพี่ยศ
อนั้นเรื่องการสื่อสารไม่ต้องพูด
อ
ค่ะ
ถึงเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะ
อ้าว
ค่ะ
น้องเพชรจากนี้ไปยังไงครับ
จากนี้ไปนะคะหนูก็จะขอ ทำหน้าที่ของรอง มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ ให้ดีที่สุดค่ะ และหนูอยากจะฝากจากใจของหนูผ่านทางผู้ชมทางบ้าน แล้วก็แฟนคลับนางงามทุกท่านนะคะ หนูอยากจะพูดว่า ตัวหนูเองอาจจะยังไม่ดีพร้อม อาจจะยังไม่สวยพร้อม แต่หนูพร้อมจะเป็นคนดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า อ่ะแล้วก็มาถึงแอลลี่ครับ
ค่ะ
เดินทางมาที่เมืองไทย พูดไม่ชัดเนี่ยสำหรับผมพูดแทนนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ประเด็น
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวอีกหน่อยก็ชัด
ใช
ใช่
อ่ยู่เมืองไทยสิอยู่เมืองไทยไหม
ก็จะอยู่ค่ะ
ไม่กลับไปแล้วเนาะ
ไม่กลับค่ะหนูรักเมืองไทยค่ะ
ไม่กลับแล้ว อยู่รักเมืองไทยเนาะทำอะไรดีครับ
ก็ว่าเป็นนางแบบค่ะ
เป็นนางแบบ
เพราะว่าไม่ต้องพูดค่ะ
เพราะว่าไม่ต้องพูดเป็นนางแบบไม่ต้องพูดคุณน้องบอก
น่ารักอะค่ะพี่
ทำไม
ไม่แต่ไม่ต้องพูดต้องสูงไ
สนใจอ่านข่าวไหม
ก็อ่านทันไหมคะหนูคิดว่าแบบ
ง
อ่านได้อ่านข่าวแล้วให้มันเป็นสำเนียงให้คนรู้แล้วฝึกขึ้นมาเรื่อย
จะ
เออหรือไม่ก็อ่านข่าวภาษาอังกฤษไง
ๆไม่เกิน ไม่เกินปีหนึ่งนี่คลิป ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ปัญหาคือจะนั่งคู่กับน้องไบร์ทได้ยังไง ประเด็นจะอยู่ตรงนั้น
โอ้นไว้ต่อสองคนเท่ากับน้องหนึ่งคนไง
กินอะไรฮะที่ว่าถึงสูงขนาดนี้
จริงๆหนูเป็นมังสวิรัติค่ะ
อุ้ยงั้นเราต้อง
เลยฮะ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนเป็นกินมังสวิรัติแล้วพี่โอ
ที่บ้านก็ไม่ได้สูงขนาดนี้ใช่ไหมผมเห็น
คุณพ่อสูงมากค่ะ
อ๋อคุณพ่อสูงมาก
อืมคุณพ่อสูง
ค่ะแต่ คุณแม่ไม่สูงเท่าไหร่ค่ะก็
โอ้คุณแม่ไม่สูงนะฮะ อ่ะ
<laughs>
อยากจะพูดอะไรกับแฟนๆของแอลลี่ ซึ่งขณะนี้ผมเชื่อว่าแฟนแอลลี่เนี่ยดูอยู่ทั้งหมด
ค่ะก็หนู ต้องขอบคุณทุกๆคนจริงๆค่ะทุกคนที่เป็นกำลังใจให้หนูค่ะแล้วก็คนที่ แอล เอ ที่ support หนูตลอดค่ะขอบคุณค่ะแฟนนางงามหนูรักหนูรักแฟนนางงามมากค่ะขอบคุณ I love everyone ค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าว เอ๊ะ ประกวดได้อีกไหม คืออยากให้ความฝันเข้าไปสุดๆอะ
เออ
อืม
นะ เดี๋ยวคุยกัน
<laughs>
อ่าส่วนฝ้ายนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จากนี้เป็นต้นไปอ๋อแอลลี่ต้องไปประกวดเวทีอะไรนะครับ มีใช่ไหมฮะ จะมีเวที อ๋อยังไม่ได้กำหนดแต่มีน่าจะมีนะครับ
อ๋อยังไม่ได้กำหนด
ก็จะไปประกวดเวทีนานาชาติอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าส่วนน้องฝ้ายจากนี้เป็นต้นไป Fit and Firm
<chuckles> ใช่ค่ะ
ฝึกทุกสิ่งทุกอย่างที่กองประกวดจะจัดให้
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้เราเป็นตัวแทนคนไทย สาวไทย
อืม
ค่ะ
ไปประกวด Miss Universe
ค่ะ
อ่ะ เชิญครับอยากจะพูดอะไร
ค่ะ ก็ฝ้ายก็จะทำตำแหน่งตรงนี้นะคะให้ดีที่สุดค่ะจะพัฒนาปรับปรุงตัวเองค่ะให้ทุกๆคนนะคะเห็นว่าฝ้ายก็สามารถพัฒนาปรับปรุงตัวเองได้ค่ะแล้วก็จะทำตำแหน่งจะ ทำตำแหน่งตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็จะ
ทำหน้าที่
ตั้งใจแล้วก็ เขาเรียกว่าเรียนรู้ทุกอย่างค่ะเพื่อที่จะไปที่เวทีโลกอะค่ะให้แล้วก็นำตำแหน่งกลับมาให้คนไทย ให้ได้ภาคภูมิใจกันค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อ๋อก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะให้
ค่ะ
จุดเด่นของเราคืออะไรฝ้าย
กับน้องๆทุกคนเลย
ค่ะคิดว่าน่าจะเป็นรอยยิ้มค่ะ
รอยยิ้ม
อืม
อืม
ไหนยิ้มเต็มเต็มเช้าวันนี้
ยิ้มสดใสเนาะ
อืม อ่ะ แอลลี่ยิ้มให้ท่านผู้ชมเห็นหน่อยยิ้มสวยๆยิ้มเต็มเต็มเลยกล้องซูมเข้ามา นั่นแหละฮะ อ่าสวยจริงๆนะฮะน้ำเพชร และนี่คือ ผู้ชนะ
ค่ะ
ในตำแหน่งต่างๆทุกคนเป็นผู้ชนะ และขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ
ทุกคนเป็นผู้ชนะนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
ค่ะ
และนี่คือ Miss Universe สองพันสิบสี่ นี่แหละครับ อ่าโบกมือหน่อยสิ
ไม่ใช่เรา
เวลาพี่ยุทธสั่งอะไร
<laughs> เราก็เลยโบกด้วยเลย
นั่นแหละครับ
ค่ะ